สวัสดีคร
สวัสดีครัับผมบุ๋นนวนัทครับ
บ ผมเปรมรุตครับผม
ครับผมก็เราอยู่กันที่งาน Praew Charity นั่นเองนะครับผม
ครับ Going Up Together สองพันยี่สิบห้า ครับผมใช่ครับ
ใช่ครับผมก็เป็นครั้งที่ สี่สิบหก แล้วครบรอบ สี่สิบหก ปี
ใช่ครับผม
ครับผม
แต่ว่าเราสองคนไม่ได้มาครั้งแรก
ใช่ครับผมมีปีมีปีที่แล้วไหมที่ที่เราไม่ได้มา
มาจะ รอบที่ ปีที่แล้วแล้วก็ก่อนหน้านี้อ่ามีปีที่แล้วไม่ได้มาใช่
ใช่เราน่าจะมาประมาณปีที่สี่แล้วครับผมเข้าปีที่สี่แล้ว
สามถึงสี่ถ้าจำไม่ผิด
เป็นขาประจำของ Praew Charity เลย
ใช่ครับผม
ใช่ครับผมก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานเพราะหนึ่งคือเรามีโอกาสที่จะได้ทำบุญกับแฟนคลับยากเนาะก็งานเนี้ยมันเป็นอีกงานหนึ่งที่ช่วยให้เราได้แบบร่วมทำบุญกับแฟนคลับได้ครับผม
ครับ ใช่ครับผม
งั้นเชิญชวนแฟนๆหน่อยละกันมีกิจกรรมถึงวันพรุ่งนี้เลย
ใช่ครับผมก็ที่จริง
ครับ
Praew Charity มีมาทั้งหมด สาม วันแล้วเนาะ
ครับผม
ใช่ครับผมก็นอกจากวันนี้ก็ยังมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับผมที่ตรงลานน้ำพุสยามพารากอนนั่นเอง
ครับ ใช่ครับผม
ใช่ครับผม
ว่า
อ่า
อ่ามาแล้ว <laughs> โอเคอุ่นใจ
มาไฟอ้ออุ่นใจ ครับ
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 ครับผมครับ
ครับ
ครับ
แฟนหน่อยนะเชิญชวนแฟนถึงพรุ่งนี้เนาะ
อ่า
อ๋อครับผม
ได้ครับ
อ่าโอเค
ครับ ก็อยากชวนแฟนๆทุกคนนะครับ มางาน Praew Charity เนาะเพราะว่า หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งครับผมแล้วครั้งนี้ก็เป็นการทำบุญร่วมกันด้วยครับอยากชวนแฟนๆมางานกันเยอะๆครับผม แล้วก็มีศิลปินอีกหลายคนเลยนอกจากโหเยอะมาก
ใช่ โอ้ยหลายคนมาก ใช่ใช่ใช่โอ้ยน่าจะล้านกว่าชีวิตอ่ะ
สองสามล้าน
เยอะไปขอโทษที
ครับผม
ครับก็นั่นแหละจะได้แบบแฟนคลับของทุกคนเนาะทุกศิลปินจะได้มาร่วมทำบุญด้วยกันใช่ครับผมมาฟังเพลงเพราะๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ครับ ครับ
อ่าเราคืนนี้ Revamp
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
เออยังไงบ้างคะอ๋อแต่เช็คเช็คเช็คเออ
ใช่ครับ
หรือว่า
เอ้ย
ขออนุญาตนะ
คืนนี้
เขียนถูกหรือเปล่าเอ้ย
ไม่เห็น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 
ไม่เห็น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 
เอา ขออนุญาต tie-in นะฮะครับผมก็คืนนี้นะครับผมมี
ถือไว้
Revamp the Series นะครับผม on เป็น อี พี ที่สามแล้วใช่ครับผมก็เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับผมทางช่อง
ใช่ครับผม
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับผมแล้วก็ดูออนไลน์ได้ที่
ครับ
ไอ ซี อี หรือ ไอ คิว ดอท คอม เวลาสามทุ่มครึ่งนะครับผมที่เดียวเท่านั้นนะใช่ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ครับผม
เอออันนี้เตรียมมาเพื่องานนี้เลย
ผมเตรียมมาครับผมใช่เพื่อเพื่อการครั้งนี้โดยเฉพาะเลย
ห้ามพลาดเลยเด็ดขาด
วอนพี่ๆสื่อทุกสื่อนะฮะอย่าลืมนะฮะนะเก็บภาพด้วยเก็บภาพนะฮะข้างหลังเห็นไหมฮะ
เออ
โอเคเห็นชัดนะครับ
เห็นแล้วดูด้วย
ดูด้วยครับผมใครไม่ดูจะตีมือนะฮะ
ดูดู
เออ
เอ่อ
คืนนี้จะมีอะไรคะที่ต้องติดตาม
จริงๆเราเราได้แอบดู uncut และไม่ใช่ uncut ที่เขาเรียกว่า
ตัวตัวจริงนั่น แหละเพราะเราไป react react อี
cut scene สั้นๆใช่ครับผมก็เนื้อเรื่องจะเข้มข้นขึ้นเอาจริงผมว่าสนุกมันมันมันสนุกขึ้นกว่าเดิมมากเลยครับใน
พี สามมา
อี พี สามนี้ใช่ครับ
ความเข้มข้นของ อี พี นี้มันอะไรยังไงบ้างมันจะเป็นในทิศทางไหน
อ่ามันจะเริ่มเริ่มตามหาตัวรามินและฝั่ง hunter ใช่ครับผมเขาจะเริ่มมีซีนไล่ล่าเยอะขึ้น
อ่า
แต่ก็เราก็ยังไม่ทิ้งความหวานเหมือนเหมือนเดิมใช่มีให้กรุบกริบในทุก
อ่า
อี พี นั่นเองฮะเริ่มเมื่อยแล้ว
เออ
สลับมือบ้าง
อ่ะจำได้แล้วเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นให้ทุกคนขึ้น
ไม่ได้ครับผมต้องถือไว้ตลอดเวลาใช่
ต้องถือตลอด
มาเดี๋ยวผมดูให้
<laughs>
ผัดกันถือผัดกันถือ
ถือได้ถือได้
อ่า
ไม่เอา <laughs> พอแล้ว
เรียกว่าทุกอี พี ก็คือแบบว่าเทรนไม่เบาเลย เรื่องนี้
โอ้
ครับก็
เป็นยังไงบ้าง
ก็แฟนคลับก็
ดีใจ
จาก introvert เป็น extrovert ครับดำนี้
อืม คือด้อมผมคือ introvert คือลองสังเกตดูดีๆหลังจากหมดอ่าการปั่นเทรนในวันคืนวันเสาร์แล้ว และวันอาทิตย์เขาจะหายไปเลยฮะ รวมถึงเจ้าของด้อมเองนะผมก็หายเหมือนกัน คือใต้ตาได้มาพร้อมกับแฟนคลับเหมือนกันฮะ คือเป็นแพนด้ากันหมด
อันนี้เราก็ เราก็ทั้งเข้าไปแบบว่าช่วยด้วยแล้วก็คือเข้าไปแบบว่าดูว่าแฟนๆพูดถึงอะไรยังไง
ใช
ครับ
บ้าง
่คือเหมือน
ผม
คือเอาจริงอะต่อให้บุ๋นเปรมอยู่มานานขนาดเนี้ย แต่เราเราไม่ค่อยรู้วิธีการปั่นเทรนเนาะ
อ่า
เราเราก็เลยต้องเรียนรู้ไปพร้อมกับแฟนคลับว่า เอ้ย มันต้องทำยังไงเทรนมันถึงจะขึ้น อย่างเมื่อก่อนเราอาจจะแค่retweet เดี๋ยวนี้เราอ่ะต้อง mention ต้องแบบก่อน สิบห้า นาที เอ้ย แบบเวลา สิบห้า นาทีตอนปั่นเทรนเงี้ย ห้ามโพสต์รูป ห้ามโพสต์วิดีโออะไรก่อนเงี้ย
อ๋อจริงเหรออันนี้คือเรียนรู้มาเลย
ผมเรียนรู้มาแล้วฮะ เข้าคอร์สมาเรียบร้อย ฟังไว้ฮะเด็กๆ ถ้าอยากปั่นเทรนให้ขึ้นอย่าโพสต์รูปก่อนตอน สิบห้า นาทีนะฮะ ให้โพสต์หลัง สิบห้า นาที ใช่ครับผม แล้วก็อย่าใส่อีโมจินะฮะ ให้ตัวอักษรครบ สิบห้า ตัวอักษรนะครับผม
เออ
อืม
แสดงว่าคืนนี้เนี่ยต้องใช้วิธีการนี้เลยรับรอง
ครับ
ใช่ครับผม เอาจริงๆก็ <laughs> ดีใจคือ <coughs> ตัวเลขแต่ละ อี พี มันคือตัวเลขที่สูงที่สุดในชีวิตของพวกเราสองคนแล้ว ตั้งแต่ตั้งแต่เราทำงานในวงการนี้มานะ เพราะอย่างที่รู้กันว่าก่อนหน้านี้เทรนของเรามันก็ไม่ไม่ได้ขึ้นมาขนาดนี้เหมือนกันต้องขอบคุณแฟนคลับ
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวเปรมจะแปลเป็นภาษาอังกฤษให้เราฟังนะ
ครับผม thank you so much
เขาเรียกว่ารวบยอดรวบยอด
ครับ
พูดพูดไปเป็นสิบนาที
อืมจริงๆผมออกตรงนี้ให้พี่บุญพูดคนเดียวดีกว่า
ไม่ได้ครับ
นี่คืออะไรนี่คืองอนให้เขาง้อ
เฮ้ยงอนอะไรพี่ผมอ่ะดีละให้พี่บุญพูดนี่แหละ
ต่อให้เขางอนผมก็ต้องง้อตัวเองฮะ
อ่ะยังไงนะ feedback สอง อี พี ที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
โอเคนะ
ดีใจ มีโอเคโอเคโอเค
อืม
ใช่ผมผมก็พยายามไปไปดูแบบที่เขาแบบ feedback มาว่าเฮ้ยโอเคสนุกนะอะไรอย่างเงี้ยคือ
ครับ ฟัง feedback จากแฟนๆเขาชอบตรงไหนเขาอะไร
ใช่ คือบางทีอ่ะมันในในตัว trailer อ่ะมันมันจะมีความจริงจังนิดนึงแต่พอมาในซีรีส์จริงๆอ่ะมันมีความตลกอะไรครับอย่างเงี้ยเขาก็แบบเซอร์ไพรส์
เอ้ยจริงๆ trailer ก็ไม่จริงจังนะตะคริวกินแล้วนะ
อ๋อตอนแรกเขาก็มีแบบแยบๆมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็อยากแฝงให้ความ
เนี่ย
comedy ไว้เยอะนิดนึงเพราะเรากลัวมันเครียดเกินเพราะทุกวันนี้ชีวิตเราก็เครียดมากพออยู่แล้วครับผม
ครับ ครับ
แต่จริงๆแฟนๆหลายๆคนก็พูดว่าเหมือนสมการรอคอยเนอะจากที่แบบรอคอยมาพอออกมาแล้วแบบเออเรารู้สึกยังไงบ้างเออในจุดเนี้ย
ว่า ว่าจริงๆทีมงานหรือว่าแบบเอ่อส่วนเกี่ยวข้องของโปรเจกต์นี้คือตั้งใจมากๆฮะบทนี้โดนสั่งแก้ประมาณ สามสี่ รอบได้ฮะเพื่อจะได้มาบทในปัจจุบันนี้แล้วแบบรวมถึงวิธีการถ่ายทำเพราะว่าแวมไพร์มันถ่ายยากอะฮะ
ใช่ครับ ยากยากมาก
มัน มันแบบมันเป็นแฟนตาซีมากๆเลยการถ่ายทำก็จะค่อนข้างที่จะยากการวางแผนเรื่องการถ่ายทำก็ยาก
ใช่ แล้วก็คำพูดก็ยากข้าเจ้าฉันอย่างเงี้ย
อ่าพระเจ้า
ถ้าเจ้าคืออะไร
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่
ข้าเจ้า
เป็นบ่อเต้าใดก็มาเป็นสาวแล้ว
ข้าเจ้า ข้าเจ้า
แต่ว่าถ่ายทำได้ไงกับปิดกล้องแล้ว
ปิดกล้องแล้วครับเมื่อลืนครับผมเมื่อลืนก่อน
ปิดกล้องแล้วครับผม ใช่ฮะดีใจมากครับผมเอาจริง <laughs> ไม่คือคือผมอะถ่ายซีรีส์พร้อมกันสามเรื่อง
ครับ
แล้วผมอะชอบติด character จากตัวเนี้ยไปตัวอื่นหรือเอาตัวอื่นมาติดตัวเนี้ยมัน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 โฟกัสยากนิดนึงใช่
พูดถึงเรื่องนี้มันน่าจะแตกต่างกับเรื่องอื่นๆแบบชัดเจนเนา
อืม ที่จริงก็ก็ก็มีนิดนึงเหมือนกันใช่เพราะอีกสองเรื่องเหมือนมันจะเป็นสืบสวนสอบสวนแล้วก็ฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พี่เปรมครับ
ของผม
พี่เปรมดู feedback แล้วเป็นยังไงบ้างอะอ่านไปแล้วแบบแฟนๆพูดถึงเรายังไงบ้าง
เอาจริงเราก็ดีใจนะฮะเพราะว่านอกจากที่เอ่อแฟนๆที่เขาเสพเรื่อง story ของซีรีส์เนี่ยเขาก็ไปดูเรื่องของแบบ hint ต่างๆในในตัว อี พี หนึ่ง อี พี สอง ที่ผ่านมาด้วยเพราะว่าจริงๆอ่ะอย่างอย่างที่บอกฮะซีรีส์เรื่องนี้ hint มันเยอะมาก
อืม
เดี๋ยวดู อี พี สาม วันนี้จบใช่ไหมฮะเดี๋ยวสักแป๊บนึงดู อี พี ต่อไปจะได้ย้อนกลับมาดูอีกใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ จะได้เข้าใจเนื้อเรื่องคือบางทีอ่ะแฟนคลับงงถ่ายจ้ำหรือเปล่าถ่ายแบบไม่ใช่นะฮะมันมันเป็นหินของมัน
ใช่ครับ เป็นวิธีการเล่าเรื่องของคุณอโรนิวครับผมใช่ครับ
ใช่ครับผมถ้าไม่ดีให้ไปลงที่อารมณ์นิวได้เลยอย่าลงที่ผมล้อเล่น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 
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
ก็คือเขาคิดไปแล้วแหละว่าคือพอดูสามปุ๊บก็กลับไปดูสอง
เขาคิดไว้แล้ว ใช่ครับ
กลับไปดูหนึ่งอีก
ครับ
ใช่
ซึ่งจะเป็นอย่างนี้ตลอดห้ามพลาดเลย
ถูกต้องเป็น marketing ของทางเรานะ
อ่าไม่เป็นการปั่นวิวไปเรื่อยๆ
เพิ่มยอดวิว
ใช่ครับผม
ปั่นไป
ใช่ครับ
อ่ะไม่อย่างนั้นมาฝากแฟนๆแล้วกันติดตาม อี พี นี้
ได้ครับผมฝากด้วยนะครับผม
ครับผม ฝากด้วยนะครับทุกคน Revamp The Undead Story เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับผมทางจี
ครับผม
เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะฮะ อีพี
ครับผม
สาม แล้วบอกเลยว่า
ใช
อี พี นี้เราได้ดูมาก่อนแล้ว
่
อยากจะอ่ะจะฮอปฮอปฮอปครับผมใช่ครับ
สนุก อ่ามันฮอปมากเลย
ใช่ครับฝากด้วยนะครับผม
ครับผมขอบคุณนะครับ
ครับ
เตรียมไปหาคลินิกกันค่ะ